นด้วยค่ะทุกคน หนึ่งทีค่ะนี่ รู้เลยค่ะว่าโดนเวลาที่ยิงปลาแล้วโดนนี่เสียงจะแตกต่างนะคะ ทุกคนดูค่ะ ถ้าเวลายิงแล้วไม่โดนก็คือเสียงจะไม่ค่อยเพราะนะคะ เสียงก็จะโดนแบบไปกระทบกับ หินค่ะพี่ๆ แต่ถ้าเวลายิงโดนปลาก็จะดังตึ๊กเงี้ยก็คือโดนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูผลไม้ป่าดีกว่าค่ะทุกคน พี่ๆคะเดี๋ยวพาไปดูผลไม้ป่ากันค่ะ ซึ่งจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าชื่ออะไรแต่เหมือนมีพี่ๆเคยบอกน้องไปแล้วแต่จำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปเก็บ
ข้างบนลูกหนึ่ง
นี่ ผลไม้ป่าค่ะทุกคนเดี๋ยวล้างน้ำสักหน่อยนะคะ โอ้โหน้ำใสมากนี่ค่ะพี่ๆจำไม่ได้แล้วว่าน้องชื่ออะไรนะคะ ไม่รู้ว่าลูกอะไรแต่ว่าคือจะบอกว่าเวลากินอ่ะเฉือนออกมาแล้วก็ไปจิ้มพริกกินรสชาติจะอร่อยมากนะคะ คนดอยชอบกินมาก ซึ่งช่วงนี้ใครที่เข้าป่าก็จะเก็บมาฝากลูกๆ แล้วก็หลานๆได้เลย นี่ เป็นแบบเนี้ยทุกคนดูลูกใหญ่ๆ แล้วก็เป็นเฉดเป็นเฉดแบบนี้ค่ะ ว้าวสวยมากแล้วก็ต้นอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นจะเป็นต้นนี้ค่ะทุกคน ต้นอ่ะเป็นต้นนี้แล้วก็มีเยอะเลยอ่ะ โอ้ยนี่ เป็นผลไม้ป่าค่ะ นี่ค่ะทุกคนต้นเต็มเลยอ่ะดูมีลูกเต็มหมดเลย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะพี่ๆนี่มีลูกเยอะมาก คืออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ได้แค่นี้แหละค่ะพี่ๆมาค่ะพี่ๆตอนนี้มาถึงตรงที่กั้นรั้วแล้วนะคะ นี่แล้วก็หว่านแหทิ้งไว้แบบนี้ เดี๋ยวมาดูปลาดีกว่าค่ะว่ามีไหม ปลาหายไปแล้วเหรอ นี่ไม่มีปลาเลยค่ะทุกคน แล้วก็กำลังดำน้ำยิงแบบนี้นะคะ ตอนนี้คาดว่าน่าจะเจอปลาแล้วค่ะ ก็เลยจะก้ม ส่งนะคะ ตรงนี้เป็นที่กั้นแบบนี้น่าจะมีปลามาหลบเยอะค่ะ พอเจอปุ๊บต้องยิงเลยนะคะ ยิง
ไม่รู้แล้วไม่ทัน
ไม่ทันแล้วค่ะทุกคน ปลาไวมาก ว้าววัวมาแล้ว นี่ เอ๊ะวัวบอกมาทำอะไร อันนี้น่าจะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่ๆวัวก็คือมีกั้นแบ่งเขตไว้อยู่นะคะ แบ่งเขตไว้ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งค่ะ พี่ๆคะ ตอนนี้หว่านแหขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ถึงประมาณกลางทางแล้วค่ะ ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงจุดนี้มีคนจับปลาเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ปลาเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ดูค่ะ ตรงนี้จะแม่น้ำแบบนี้กั้นตรงนี้กับตรงนู้น แล้วก็จับแล้วค่ะ คาดว่าปลาน่าจะได้น้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามีคน กั้นจับแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูจังหวะนี้ด้วยกันค่ะ ว่าจะได้ปลาไหมนะคะ นี่ ก็จะบอกว่าตอนนี้ มาถึงแบบครึ่งทางแล้วเด้อ ตรงนี้มีพรายกระซิบมาแล้วค่ะ ว่าปลาเยอะมาก แต่จะบอกว่า วิธีจะเอาออกมาไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ พี่ๆยากมาก เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ดีกว่าค่ะ คือถ้าใต้ซอกหินแบบนี้คือเยอะมากจริงค่ะ แต่ว่าเอาออกมายากมาก นี่ แม่น้ำตีเป็นฟองแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ถ่ายคลิปแบบรีรันยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่พูดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู นี่ใส่ไปหนึ่งทีพลาดค่ะ พลาดเป้านะคะ เดี๋ยวจะลองอีกหนึ่งที พอใส่ปืนเรียบร้อยก็ดำลงยิงเลยนะคะ มีพี่ๆเคยเม้นมาว่าขอ วิธีการทำปืนนะคะ ยังไม่ได้มาทำให้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ แต่ว่าจะบอกว่าปืนอันนี้เป็นปืนที่ทำขึ้นมาเองค่ะทุกคน เป็นปืนที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะทุกคน แต่ว่ายิงปลาที่ใหญ่กว่า 4-5 นิ้วไม่ได้ นี่ได้ปลาแล้วค่ะ มา ไปเก็บปลากันค่ะ มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ ไส้แตกเลยทุกคน น่าจะยิงแรง แบบนี้เลยค่ะ ได้ปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้ผลงาน หมานๆมาไวมาก ตรงนี้ขอสัก10ตัวนะคะ ตรงนี้ขอ10ตัว ตรงนี้ขอสัก10ตัวค่ะ นี่ ดำน้ำยิงแบบนี้นะคะ ดำปุ๊บ ถ้าคนที่มือไวอ่ะ ดำปุ๊บต้องยิงปั๊บเลยนะคะ เพราะว่าปลาคล่องมาก คือมีคนหาเยอะปลาก็จะว่องไวต่อการหนีนะคะ ดำปุ๊บยิงปั๊บค่ะ ค่ะดีๆแล้วก็ใส่หนึ่งทีเจาะๆนะคะ จะได้ปลามาเลย เสียดายค่ะทุกคน ปลาไวมาก คือเมื่อกี้คือเห็นว่าปลาวิ่งเยอะนะคะ แต่ยิงยังไงก็ไม่โดนอ่ะ แปลกมากพี่ๆ เสียดายมาก นี่ได้แล้วค่ะ โอ้โห
ชอบแตกเลย
ทุกคนไส้แตกเลยอะเอ็นดู ดูค่ะ ใส่หนึ่งทีเจาะเกินไปนะคะ ก็เลย ไส้แตก ต่อกันเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้2ตัวแล้วค่ะพี่ๆ มาค่ะ ขอสัก10ตัวนะคะ อย่างมากสุด10ตัว น้อยสุด5ตัวนะคะ อีก3ตัวค่ะ เอาหน่อยแล้วขอแบบตัวละตัวแบบ3นิ้ว4นิ้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตื่นเต้นมาก ไม่ได้นะคะ พอใส่ปืนปุ๊บก็ลงเข้าไปนะคะ แล้วก็ดำใหม่เรื่อยๆนะคะ ดำยิง ดำยิง สนุกค่ะทุกคน สนุกมาก เป็นการหาปลาน้ำห้วยที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มความสุขนะคะ แล้วก็วิถีชีวิตชนบทเรียบๆง่ายเลยค่ะทุกคน นี่ กำลังดำยิงแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ตามซอกหินแบบนี้ก็คือวัฏจักรของปลาจะอยู่ใต้ซอกหินอยู่แล้วค่ะ เสียดายมาก
ขอยิงทีเดียว ตรงรูอ่ะ ยังไม่ได้ยิงตรงรู
หว่านแหได้แล้วค่ะพี่ๆ หว่านแหได้แล้วค่ะตัวแรกนี่เป็นปลาลายเสือนะคะ ตัวนี้ให้ดูผลงานค่ะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ กำลังดึงแหแบบนี้เลยนะคะหว่านปุ๊บจับปั๊บเลยค่ะเพราะตาใหญ่นะคะ ตรงนี้น่าจะโดนกั้นแล้วก็จับปลาไปแล้วเยอะเลยค่ะทุกคน ตอนนี้หว่านแหทิ้งไว้นะคะแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็แหไม่แตกก็เลยว่าจะดำยิงนะคะ ตรงนี้น่าจะมีปลาอยู่ค่ะพี่ๆเพราะว่าเป็นซอกหินนะคะ ถ้าน้ำไหลแบบนี้ก็น่าจะมีปลาอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าค่ะว่าจะยิงได้กี่ตัวนะคะ ตอนนี้ก็เลยครึ่งทางมาแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าขึ้นไปถึงตรงที่จอดรถไว้ก็จะเพียงพอแล้วค่ะ กำลังดำน้ำแบบนี้นะคะส่องในน้ำแล้วก็เจอปุ๊บก็ยิงเลยนะคะทุกคนมือต้องไวๆนิดนึงค่ะ
เอาปากก้าไหม
ตอนนี้เจอปลาก้างนะคะกำลังยิง โดนแล้วเหมือนกันค่ะ โดนไหมเนี่ย โดน งามๆมาเลยมาเลย นี่ได้ปลาก้างแล้วค่ะทุกคน หวานหวาน นี่ค่ะ นี่ ได้แล้วนะคะฝีมือ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ กระดิ่งวัวนะคะตอนนี้วัวกำลังแบบ สะบัดตัวก็จะมีกระดิ่งดังๆแบบนี้นะคะเป็นกระดิ่งวัวค่ะพี่ๆดำน้ำยิงแบบนี้นะคะ วันนี้ปลาก้างปลาไหลเสือปลาขาวปลากล้วยก็เอากลับหมดเลยนะคะเพราะว่าจะเอาไปตากแดดไว้แล้วก็กินช่วงหน้าร้อนทำไร่ทำสวนค่ะ
นี่
ดึงแหค่ะทุกคนได้ปลาเยอะเลยอ่ะ2ตัว ปลา
3-4 ตัวนะ
3-4 ตัวค่ะว้าวพี่ๆดูโอ้โหตื่นเต้นมากคือหวานแห <laughs> ยังไม่โดนเลยนะคะอุ้ยเร็วๆๆหมานๆค่ะ สู้เขาหมานแต้ ปาดมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ มีติแหมตัวหรือเปล่า เขานั่นน่ะ นี่ มาแล้วมาแล้วฝีมือมาแล้วทุกคน มือนี้มาได้กลับบ้านมือเปล่าแล้วเด้อ นี่ค่ะ มันหมานปลาขนาดนี้ปลายังจะขึ้นมาได้อยู่อ่ะทุกคน ปลากั้งน่ากลัวมากดูค่ะ จะขึ้นมาพ้นอยู่เลยว่ะ ปลา นี่ดึงแหอยู่นะคะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้น นั่น มาค่ะได้ปลาอีกแล้วปลาหนีไปแล้วไวทุกคนไวไวมากค่ะพี่ๆปลาไวมาก หลุดมือปุ๊บคือไปเลยอะ เดี๋ยวเทน้ำทิ้งนิดนึงค่ะ มาหนีไปเลยค่ะหลุดปุ๊บไปปั๊บเลยนะคะแหอ่ะ ตรงนี้ได้ 3-4 ตัวมาอยู่ค่ะพี่ๆดีใจมาก หว่านแหแล้วติดมา 3-4 ตัวเพิ่งเจอนะคะตั้งแต่วันรอบวันนี้เพิ่งเจอค่ะ เดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งตั้งนะคะจะลองหว่านอีกครั้งหนึ่งดู นี่ค่ะ หว่านแบบนี้เลยนะคะ ว้าวเมื่อกี้เห็นปลาว่ายด้วยปลาวิ่งเยอะมากเลยค่ะทุกคนหว่านปุ๊บถ้าโดนน้องปลาปลามาติดนะคะปลามาติดก็จะว่ายลอยน้ำก็คือดูออกเลยค่ะว่าติดปลาแต่ถ้าไม่ลอยน้ำแบบนี้ก็คือไม่ติดค่ะ เพราะว่าปลาจะมีลักษณะสีขาวอยู่แล้วนะคะถ้าติดก็คือจะขึ้นมาแบบขาวๆเลย นี่ กำลังดึงแหค่ะ รอบนี้ไม่โดนนะคะรอบนี้ไม่โดนก็จะเปลี่ยนเป้าแล้วค่ะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ กำลังดำน้ำยิงแบบนี้เลยนะคะตรงใต้หินนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีค่ะพี่ๆตรงซ่องตรงนี้นะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ละแวกที่ชาวบ้านทำไร่ด้วยแล้วก็ชาวบ้านออกมาหากินเยอะด้วยค่ะทุกคนตอนเที่ยงแบบนี้แถวบ้านนิยมออกมาหาปลาหาปูไปย่างกินมื้อเที่ยงนะคะก็น่าจะไม่ค่อยมีค่ะ ตอนนี้เดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ ด้านหลังยิงปลาได้แล้วค่ะพี่ๆโยนมาเลย
โอ้ยอย่างนี้เลย
คือจะบอกว่าตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีแต่ก็มีนะคะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของไร่ค่ะแล้วก็มีชาวบ้านออกมาหาตอนแบบเที่ยงนี้นะคะไปกินเป็นอาหารมื้อเที่ยงแล้วก็ไปย่างกินนี่ได้ปลาด้วยนะคะเมื่อกี้ยิงได้โดนด้วยเดี๋ยวเอาไปล้างสักหน่อยค่ะ ล้างให้ขาวๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปไว้ในถัง นี่ ได้แบบนี้ค่ะ โอ้โหแล้วจะบอกว่าวันนี้มาแค่แป๊บเดียวนะคะทุกคนได้ปลาแล้ว แล้วเหมือนแบบได้เยอะด้วยนะคะได้เยอะกว่าปกติเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ใช้เวลาไม่เยอะค่ะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะที่มานะคะ นี่ ด้านหลังยิงปลาแบบนี้เลยค่ะ กั้นหายใจแล้วก็ดำดูอีกหนึ่งรอบนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ยิงได้ตัวหนึ่งค่ะแล้วก็เหมือนใต้หินจะมีอยู่นะคะ ก็เลยจะลองดำดู ถ้าดำยิงไม่ได้ก็จะเปลี่ยนหมายไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นะคะพี่ๆ
อยู่ข้างในด้วย
พี่ๆคะตอนนี้หว่านแหขึ้นมาเรื่อยๆค่ะนี่ด้านหลังก็ยังหว่านแหแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ เมื่อกี้เดินลงไปค่ะนี่ แบบนี้แล้วบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะฟ้าครึ้มๆนะคะนี่ เดี๋ยวไปดูดีกว่าค่ะตรงนี้ไม่ค่อยมีปลานะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ของชาวบ้านค่ะแล้วก็ชาวบ้านก็จะออกมาจับตอนเที่ยงไปทำกับข้าวกินนะคะก็จะไม่ค่อยมีปลาเดี๋ยวจะหว่านขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนนี่ บรรยากาศดีมาก แบบนี้เลยค่ะ ไปเดี๋ยวไปกันดีกว่านะคะ เดินกันต่อยาวๆเลย กำลังหว่านแหค่ะนี่ แบบนี้ นี่ค่ะ หว่านแหไปดูกันค่ะว่าจะแหจะแตกไหมนะคะ ซึ่งยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าตรงนี้ไม่ยังหว่านแหแล้วไม่ได้ปลาเลยนะคะตั้งแต่แบบมาโซนนี้เพราะว่าตรงนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีปลาค่ะพี่ๆ เฮ้ยมีติดมาอยู่ค่ะหนึ่งตัว ไปค่ะเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไปเอากัน นี่ ไป นี่ จะเอาปลากันค่ะ ติดมาตัวหนึ่งอยู่นะคะ ลงมาทุกคน ติดมาหนึ่งตัวค่ะ ดีใจมาก มาอีกแล้วค่ะตัวหนึ่ง ไปค่ะไปเอากัน ว้าวแบบนี้ค่ะกำลังเอาออกจากแห ได้แล้วค่ะเฮ้ยตัวหนึ่งเหนียวได้อยู่นะคะพี่ๆ หว่านแหขึ้นไปเรื่อยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะกำลังหว่านแหแบบนี้เลยนะคะ ไล่หว่านแหขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าตรงนี้เป็นน้ำตื้นแล้วนะคะทุกคนจะ ยิงไม่ได้แล้วค่ะก็เลยเน้นหว่านแหเอานะคะตรงไหนที่ลึกๆก็จะเน้นยิงค่ะตรงไหนตื้นๆก็เน้นหว่านแหนะคะ ถ้าแหไม่แตกก็จะไม่มีปลามาติดนะคะ ถ้าแหแตกก็มีหวังค่ะ เดี๋ยวหว่านแหขึ้นไปเรื่อยๆกันค่ะทุกคน กำลังดึงแหนะคะ ดึงตามกระแสน้ำค่ะ จะได้ไม่ทวนกระแสแล้วก็ไม่หนักนะคะ บรรยากาศช่วงนี้จะแบบวันนี้ไม่ค่อยมีแสงแดดเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ฟ้าจะครึ้มๆนิดนึงค่ะพี่ๆ เดินตามกันเลยนะคะ คลิปนี้ยาวๆค่ะ หาอยู่หากินแถวบนดอยค่ะ นี่ มีพี่ๆหลายคนถามเข้ามานะคะ ว่าเป็นคนดอยแล้วก็เป็นคนแถวไหนนะคะ เป็นคนแถว เชียงรายค่ะ แถวๆภูชีฟ้าเลยนะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ ปีนี้ชาวบ้านก็เริ่มเตรียมไร่แล้วนะคะสำหรับทำการเกษตรค่ะ ดึงแหกันค่ะ หว่านไปแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ปลานะคะ เดี๋ยวย้ายถิ่นขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ คือจะบอกว่าการจับปลาเป็นวิธีการหาปลาที่แบบธรรมชาตินะคะ พี่ๆก็คือจะแบบได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นเรื่องปกติของคนที่ชอบหาปลาค่ะ ส่วนใหญ่แล้วหาปลาได้ก็จะนิยมเอาไปตากแดดไว้กินช่วงหน้า ร้อนนะคะ เวลาแบบไปทำไร่ทำสวนค่ะ เฮ้ยฝนตก ใช่ พี่ๆคะเดี๋ยวจะต้องกลับแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ฝนลงเม็ดหนักแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูผลงานดีกว่าค่ะ นี่ ผลงานก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆคนไหนที่เพิ่งผ่านมาเห็นคลิปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วฝนลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ